ครับ ต่อไปจะมาแนะนำการ เชื่อมต่อตัวสแกนบาร์โค้ดไร้สายนะครับ รุ่น Point Mobile เอ็ม พี สาม นะครับ กับตัวเครื่องพวก Android นะครับ เป็นระบบ Android นะครับ เครื่องคิดเงิน หรือว่าโทรศัพท์นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดปุ่ม สอง ปุ่มนี้นะครับ อ่า ปุ๊บ มันจะขึ้นเมนูมาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า pairing นะครับ อ่า สักพักมันก็จะ กำลังจับคู่กับบลูทูธนะครับ ให้เรามาที่ตัว ตัวเครื่อง Android นะครับนี่นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่บลูทูธครับอ่า ต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นชื่อมานะครับนี่ครับ ขึ้นชื่อมาแล้วครับ เอส เอ็น ให้ดูตูดตรงนี้นะครับนี่ครับ กดตัว เห็นไหม นะครับ สี่เจ็ดเจ็ด นะครับตัวเดียวกันนะครับ กดจับคู่นะครับ มันก็จับคู่ได้เลยครับ Bluetooth Connect ครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นการจับคู่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราลองมาสแกนดูนะครับ อ่า นะครับ สแกนได้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวลองใหม่นะครับ ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการจับคู่ระหว่างตัวสแกนบาร์โค้ดไร้สายกับ อุปกรณ์ Android นะครับ ที่เป็นเครื่องคิดเงินหรือว่าเป็นโทรศัพท์นะครับ โอเคครับ